สวัสดีครับ วันนี้เรามาทานว่านหางจระเข้สดกันนะครับ ซึ่งมีประโยชน์มากมายว่านหางจระเข้ เป็นช่วยระบบขับถ่ายก็ดีบำรุงผิวก็ดีบำรุงเส้นผมบำรุงผิวหน้าสำหรับสุภาพสตรีหรือ ได้ทุกคนนะครับ เฉพาะไอ้ที่เป็นวุ้นใสๆนี้ ใช้ประโยชน์ได้มากนะครับ นี่ครับเราตัดก้านสดๆ เราตัดมาแล้ว ก็มาล้างทำความสะอาดนะครับ ไอ้ส่วนนี้ เราก็ลอก เอาเปลือกเขียวข้างนอกออกก่อนนะครับ เปลือกเขียวแล้วก็ส่วนวุ้นข้างในก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆพอคำนะครับ หลังจากว่า เราลอก ได้พอสมควรพอประมาณแล้วมันสักหนึ่งก้านหรือสองก้านแล้วแต่ชอบนะครับ พอลอกเสร็จก็ไปล้างทำความสะอาดอีกที เพื่อให้เมือกลื่นๆและกลิ่น เหม็นกลิ่นออกหืนๆนี้ให้มันลดลงนะครับ ล้างหลายๆน้ำก็ได้ ครับวันนี้เราจะทำกันสองก้านนะครับ ก้านซึ่งไม่โตมาก เลือกก้านที่สมบูรณ์อวบอิ่มนะครับ ความจริงว่านหางจระเข้นี่ปลูกง่าย ก็รดน้ำใส่ปุ๋ยคอกปกติก็ได้แล้วครับ การบำรุงดูแลรักษาก็ง่ายศัตรูพืชไม่มี นี่นะครับ หลังจากเราลอกเราปอกเปลือกนอกออกเสร็จเราก็มาล้างด้วยน้ำสะอาด อีกครั้งหรือสองครั้งก็แล้วแต่จนกว่ามันจะหมดเมือกลื่นๆนะครับ หลังจากหมดเมือกแล้วก็ มา หั่นพอคำใส่ภาชนะไว้ หรือบางคนอยากผสมใส่น้ำตาลใส่นมอะไรก็แล้วแต่ตามสะดวกนะครับ หรือจะชอบทานสดๆสำหรับแบบนี้ทานสดๆได้เลยนะครับ ติด ประโยชน์สำหรับ ว่านหางจระเข้ตัวนี้ก็มีมากมายนะครับ โดยเฉพาะ สำหรับท่านที่เป็นโรคกระเพาะหรือลำไส้หรือริดสีดวงทวาร ทานไปไม่กี่วันอาการริดสีดวงทวารก็จะหายไปนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ